ทศวรรษสุดท้าย ทศวรรษก็คือสิบ ก็คือย่างเข้าไปหาเก้าสิบไปถึงร้อย จะไปถึงสตะสตะสิบเฮ้ยไม่ใช่ ทศสิบเนาะ
ทศวรรษสิบสตะร้อยสตะร้อยทศ
นะ สตะร้อยไม่ถึงไม่ใช่เออร้อยก็ร้อยสตะร้อยเก้าสิบไปถึงร้อยละ
ร้อย
มันก็เข้าไป สิบสุดท้ายละ ย่างเข้าสิบสุดท้ายแล้วเนี่ยอาตมาอายุ แปดสิบเก้าปีย่างเต็ม ร้อยแล้วก็ย่างเก้าสิบขึ้นไปได้ เท่าไหร่ มิถุนากรกฎาหนึ่งเดือนกับ ห้าวัน ย่างเข้ามาอายุเก้าสิบได้ หนึ่งเดือนกับห้าวันละ นะก็ไปเรื่อยๆเดือนหน้ากรกฎาสิงกรกฎาสิงหาก็จะสองเดือน สิงหากรกฎาสิงหา กันยา ก็สามตุลาก็สี่พฤศจิกาก็ห้า ธันวาก็หก ไปเรื่อยๆนะเป็นอายุเก้าสิบ หกถึงห้าธันวานี่ก็หกเดือน แล้วก็เลยไปปีหน้ามกราอีก ก็หกเจ็ด ก็จะขึ้นเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนไปถึงห้ามิถุนา หกเจ็ด ก็เต็มเก้าสิบ นะ ก็เต็มเก้าสิบ ขึ้นอะไรล่ะตอนนี้ เต็มเก้าสิบแล้วขึ้นอะไร เก้าสิบเอ็ดเหรอ
ผม ผมผมนึกผมนึกว่าพอท่านจะคิดคำศัพท์ที่ลึกซึ้ง อ๋อที่ไหนได้ เก้าสิบเอ็ดนี่เอง เลขเก้าสิบเอ็ดนี่มีความหมาย จุด พอท่านช่วยช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ
อะไรบอกอะไร
ที่พระท่านเคยบอกไว้ใน นานแล้วว่าความหมายของพระสาวกที่บำเพ็ญสามสิบเอ็ดกัปก็ดีหรือเก้าสิบเอ็ดกัปก็ดีเนี่ย มันมีอจินไตยอะไรบ้างครับพระท่าน
คือมันรอบลงตัวสิบเนี่ยนะ สิบเนี่ยมันก็คือ ลงตัวเรียกว่าครบรอบ cyclic order นะเป็นรอบมันลงตัว พอมันออกนอกรอบมามันก็เพิ่มพลังพิเศษขึ้นไปรอบใหม่ ถ้าครบรอบก็คือจบ เขาก็ก็ลงตัวหรือจบ ในแต่ละรอบแต่ละกรอบแต่ละอะไรเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมไม่รู้จักรอบ ไม่รู้จักกรอบแห่งความจบ มันก็ไม่มีขั้นตอนเป็นลำดับ มันก็เลยไม่รู้จักความจบกิจ โสดาบันก็จบกิจประมาณหนึ่งสกิทาก็ประมาณหนึ่งอนาคาประมาณหนึ่ง ถ้าอรหันต์ก็จบกิจในการที่จะมีทุกข์มีสุขละ พ้นทุกข์พ้นสุขในชีวิตจริงๆอรหันต์ นะนี่ก็เป็นอรหันต์ขั้นที่หนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งความรู้นะสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นี่สุดยอดละ คนเราจะเกิดมาเพื่อที่จะไปแสวงหาลาภยศสรรเสริญและก็ไปเสพสุข เสร็จแล้วมันก็วนเวียนอยู่ในนี้ ด้วยการไม่รู้คืออวิชชา แล้วก็ยังอยากได้แล้วก็แย่งชิงเป็นหนี้เป็นหนี้กรรม หนี้กรรมที่ร้ายแรงก็คือ เข่นฆ่าเขาแล้วก็แย่งเขา เข่นฆ่าเขาเอาอำนาจบาตรใหญ่ สร้างอาวุธมาเข่นฆ่าบุกรุกเขาเมื่ออย่าง ชาวเทวนิยม ชาวตะวันตกชาวศาสนาพระเจ้าเขาไม่รู้เรื่องหรอก ของพระพุทธเจ้าเนี่ยย่อจะไปสร้างอาวุธแล้ววางศาสตราวางทันทะ วางอาวุธวางอะไรหมด ไม่ใช่สร้าง แม้มันมีมาเห็นว่ามันมีก็เอ้ย คุณอย่าไปอวิชชาไปมีอาวุธไปมีอะไรอะไรอยู่มัน ขึ้นมาถือไปมีมาถือไปมีมามีนะ มันก็เป็นคนไม่ดีแล้วเป็นคนชั้นต่ำแล้ว นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ลึกซึ้ง คนไม่รู้เรื่องก็สร้างอาวุธมาสร้างอำนาจบาตรใหญ่ให้แก่ตัวเองนี่โอ้โหพวกนี้พวกยังเถื่อน ยังเป็นคนเถื่อนที่ยังยากที่จะพูดกันรู้เรื่อง ยากจริงๆนะ เออ ว่าจะเห็นได้เมืองไทยนี่ไม่ได้เก่งในเรื่องการสร้างอาวุธยุทโธภัณฑ์ไปที่ได้บุกรุกใครเขาหรอก แม้แต่ประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นธรรมะเป็นต้นทางของศาสนาพุทธเลยพระพุทธเจ้าอยู่ในทวีปอินเดีย อุบัติขึ้นมาในทวีปอินเดีย จนทุกวันนี้พลเมืองเขาตั้งพันกว่าล้าน จะมากกว่าจีนหรือเปล่า ทุกวันนี้ อินเดียเนี่ย เขาก็ไม่ได้ไปเด่นไป สร้างอาวุธยุทธภัณฑ์มาแข่งข้าแข่งใครเขาเลย นั่นคือรากฐานของจิตวิญญาณเป็นคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีจิตสูงไม่ใช่คนเถื่อน ไม่ใช่คนมิลักขะ เป็นอาริยะอาริยกะ อย่างอินเดียแต่คนมองว่าโอ้ยเป็นคนไม่เจริญ เป็นคนรู้สินะโอ้โหยากจน อะไรกันอะไรต่างๆนานาของเขาคนรวยก็รวยไปคนยากจนเยอะอะไรเงี้ย ไม่ได้เหมือนประเทศบางประเทศเขาโอ้โหมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีอะไรต่ออะไร ก็ก็วัดกันด้วยแบบโลกโลกลาภยศสรรเสริญโลกียสุข เพราะธรรมะของพระเจ้าจริงๆแล้วนี่ว่าไปแล้วแม้แต่เทวนิยมก็ก็พอฟังเข้าใจว่า เออจริงๆแล้วเนี่ยมาเป็นคนมักน้อยสันโดษ มาเป็นคนจนอย่างพวกประเทศทางตะวันตกทางยุโรปอะไรเขาเนี่ย ผู้บริหารประเทศคนไหนเขามีชีวิตยากๆจนๆไม่สะสมลาภยศไม่อะไรต่ออะไรเขาก็ยกย่องกันนะ เขาก็ยกย่อง จะว่าลึกๆเขาไม่รู้มันก็ไม่เชิง เขาก็พอรู้อยู่ แต่มัน มันคลุมคลุมเครือ มันไม่กระจ่างชัด อ่ามันไม่ตัดรอบอย่างสมบูรณ์แบบ มันก็จะตัดรอบของความยึดติดในเรื่องลาภ ยึดติดในเรื่องยศ ยศชั้นสรรเสริญ ยึดติดในเรื่องสุข นี่แหละความตรัสรู้ของพระเจ้า จิตไม่ยึดไม่ติดแล้วก็จิตไม่สุขไม่ทุกข์กับมันแล้วก็ลาภยศ ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ ยศชั้นสรรเสริญ ยกย่อง พระพุทธเจ้าท่านตรัสชัดเจนว่าสรรเสริญเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลยเป็นความต่ำทราม ไม่มีค่าพอที่จะให้ละหน่ายคลายอะไรเลยเรื่องสรรเสริญ แต่การตำหนิที่มีคุณค่าอย่างนี้เป็นต้น สัจจะมันถึงย้อนแย้งกันไป มากมายเลย นะเพราะพวกเราเนี่ยในยุค ใกล้กลียุคแล้ว เนี่ย มาถึงยุคนี้มันใกล้กลียุคของโลกนะ แม้แต่ของพุทธ มันก็กึ่งพุทธกัป ของศาสนาพุทธละ นี่ สองพันห้าร้อย ครึ่งนี่ สองพันหกร้อย กว่าแล้ว มันก็ใกล้เข้าไป เพราะฉะนั้นคนที่จะฟังธรรมโลกุตระของพระพุทธเจ้าได้ จึงเหลือน้อยประมาณเนี้ย ซึ่งอาตมาไม่ได้แปลกใจอะไรมันก็เป็นสัจจะ ได้เท่านี้ก็ ดีแล้วเก่งแล้ว ก็ทำเท่าที่ได้ ที่เขาไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงก็แม่ก็ได้แต่สงสารกัน เห็นอยู่ ก็พยายามช่วยอย่างโน้นอย่างนี้ ไปพูดมากๆเขาก็หาว่าไปด่าเขาว่าเขาอีกเพราะว่าเราจะต้องไปข่มอะไปบอกเขาผิด ไปพูดอย่างนั้นมันก็เลยยิ่งจะกลายเป็นว่าเราไปที่จะข่มเขาอีก มันก็เอ้า มันเลี่ยงไม่ออกอาตมาชาตินี้มันก็ไม่รู้ยังไง มันเลี่ยงไม่ออกหลายๆอย่างก็จำนนนะ